ครับในวันนี้เนี่ยกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ยมีการแถลงผลการจับกุมนะฮะ กรณีเนี่ยมีการมั่วสุมนะฮะแล้วก็ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปเสพยาเสพติดร่วมกันเสพยาเสพติดนะฮะ ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องการมั่วสุมเรื่องการเสพยาเสพติดแล้วเนี่ยพฤติการเนี่ยยังเป็นพฤติการเนี่ยที่ขัดกับพรบโรคติดต่อแล้วก็พรกเรื่องมาตรการการควบคุมโรคนะฮะ ก็ ในในที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะฮะจำนวนสิบ สิบนายนะฮะ ร่วมกันเช่าบ้านนะฮะแล้วก็ไปมั่วสุมกันนะฮะ ผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยในสิบคนเจ็ดคนเนี่ยมีผลเป็นบวกนะครับ เรื่องเรื่องที่สองของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะฮะเป็นเรื่องการจำหน่ายยาเสพติดนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมีการปกปิดการกระทำความผิดนะฮะ โดยการเนี่ยจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยทางไปรษณีย์นะฮะก็มีการจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยไปในหลาย จังหวัดนะฮะ ก็เป็นการติดต่อซื้อแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ สำหรับสำหรับเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องการปฏิบัติของ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะฮะเป็นเรื่องการจับกุมยาเสพติดร่วมกับ เจ้าปปสนะครับ เราก็สามารถจับกุมยาเสพติดเป็นเฮโรอีนนะฮะได้จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ กิโลนะฮะ สำหรับการยาเสพติดรายนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับยาเสพติดที่เราเพิ่งจับกุมได้นะฮะเมื่อสองวันที่แล้วนะฮะที่เราสามารถจับกุมยาบ้าได้จำนวนสามล้านเก้าแสนเม็ดนะฮะ ก็สำหรับผู้ร่วมกระทำความผิดที่เราจับกุมได้มีจำนวนห้านายนะฮะก็มีภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์และนครสวรรค์นะฮะ ก็ยาเสพติดชุดนี้นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะผ่านทางจังหวัดเลยนะฮะ เราก็ ทำการติดตามมาก็สามารถจับกุมได้